ครับผมสวัสดีครับ วันนี้จะมาอัปเดตพ่อพันธุ์ตัวใหม่นะครับ ก็ขออนุญาตสายด้วยแล้วกันนะครับ สายซัดดำฮาเล่เยซิ่งสาเบิร์ดนะครับ ส่วนตัวเมียก็เป็นสายเยียที่นำเข้ามาจากระยองนะครับ ก็ไหนๆก็บำรุงไว้แล้ว แล้วก็พร้อมไข่ด้วยนะครับ ก็เลย นำมา ลองใส่ไว้ดูนะครับ ของผมก็ จะใช้ทั้งโอ่งแล้วก็ตะกร้านะครับ ที่เป็นรังไข่นะครับ ของผมแต่ส่วนมากคือจะใช้โอ่งคือเมื่อก่อนของผมมัน ล็อกผสมของผมเนี่ยคือ หลังคามันจะต่ำนะครับ แล้วก็ใช้สังกะสีด้วยคือหน้าร้อน ปัญหาคือหน้าร้อนนะครับ ถ้ารังไข่อยู่ข้างบนถ้าใช้ตะกร้านะครับ ร้อนแล้วก็อุณหภูมิมันจะสูง มันจะทำให้ ไข่ เสียง่ายนะครับ แล้วก็ออกน้อย ก็เลยหันมาใช้โอ่งตามคำแนะนำของ พี่ๆน้องๆที่แนะนำนะครับ ออกเยอะครับ แล้วก็สะดวกต่อการเคลื่อนย้ายด้วยเวลาเราจะย้ายไปอยู่ล็อกอื่นนะครับ เวลาย้ายของผมก็จะหาผ้านะครับ หรือว่าย้ายตอนกลางคืน ถ้าจะย้ายตอนกลางวันก็หาผ้ามาปิดปากโอ่งนะครับ แล้วก็ยกไปง่ายนะครับ โอ่งก็ไม่ต้องใหญ่มากนะครับ เวลาเคลื่อนย้ายจะเอาเข้าล็อกก็มันจะได้ง่ายนะครับ ก็ส่วนรังตะกร้าก็ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่ว่า ของผมมัน คือหลังคามันต่ำนะครับ มันใช้สังกะสี มันเวลาหน้าร้อนคือมันร้อน มันจะทำให้อุณหภูมิสูงแล้วไข่จะเสีย ก็ส่วนท่านที่มี ล็อกผสมหรือ ที่เลี้ยงที่ไข่ที่มีหลังคา สูงแล้วก็ใช้กระเบื้องนะครับ จะไม่มีปัญหาแน่นอน เพราะว่าอุณหภูมิจะไม่สูง สามารถใช้ตะกร้าได้สบายครับ ก็หากใช้ตะกร้าก็ราคาก็จะถูกนะครับ หาซื้อง่ายด้วย ส่วนโอ่งก็ราคาแพงนิดนึงครับ หาซื้อค่อนข้างที่จะยากนิดนึง นะครับ ก็ยังไงมันก็ดีทั้งสองนะครับ ทั้งโอ่งทั้งตะกร้าหรือ จะตามวิธีของเราที่เคยใช้นะครับ สามารถทำได้หมด ที่ใช้ทำรังไข่ เกาะแม่นี้ก็เริ่มไข่ได้5ฟองแล้ว ก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ส่วน สายเยียก็ตอนนี้ที่ทำอยู่ก็จะมี พ่อเยียทองนะครับ ก็ยังทำอยู่ที่บ้าน เพราะว่าที่สวนนี้จะเป็นของสายเด็กเสิร์ฟ ที่สวนนี้คือจะเป็นสายเด็กเสิร์ฟอย่างเดียว ก็ยังไงก็ฝาก เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณครับ